พายุเฮอริเคนเอรินกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งรัฐนอร์ทแคโรไลนา และได้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาจับตามองอย่างใกล้ชิด พายุลูกนี้จัดอยู่ในระดับเฮอริเคนหมวด 2 มีกำลังลมแรงถึงประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อให้เกิดคลื่นสูงน้ำทะเลหนุนและกระแสคลื่นใต้น้ำที่อันตรายไปตามชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศ ความจริงแล้วแม้จุดศูนย์กลางของพายุจะยังคงอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ 400 ไมล์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของแหลมเคปแฮตเทอรัส แต่ผลกระทบที่แผ่ออกมาได้สร้างความเสียหายและความกังวลอย่างหนักหน่วงต่อพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะหมู่เกาะบาเรีย ไอแลนด์และแนวชายฝั่งที่เปราะบาง สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือคำสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่ Outer Banks โดยเฉพาะเกาะแฮตเทอรัสและเกาะโอกราคอก ทางการท้องถิ่นได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เนื่องจากพื้นที่เหล่านี้มักถูกตัดขาดได้ง่ายเมื่อเกิดคลื่นซัดฝั่งและน้ำท่วม ถนนสายหลักอย่างไฮเวย์ 12 ที่เชื่อมต่อเกาะกับแผ่นดินใหญ่เสี่ยงที่จะถูกน้ำทะเลกัดเซาะและกลายเป็นเส้นทางที่ไม่สามารถใช้สัญจรได้ชั่วคราว เจ้าหน้าที่กู้ภัยและทีมงานฉุกเฉินต้องเตรียมพร้อมทั้งกำลังพลและเครื่องมือเพื่อช่วยเหลือผู้ที่อาจติดอยู่บนเกาะ ในขณะเดียวกันริมชายหาดตั้งแต่ฟลอริดาขึ้นไปจนถึงนิวอิงแลนด์ต่างปิดชายหาด ห้ามนักท่องเที่ยวและชาวบ้านลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาด เพราะคลื่นที่พัดเข้าฝั่งสูงถึง 15-20 ฟุตพร้อมกับกระแสน้ำวนใต้น้ำที่อาจดูดผู้คนออกสู่ทะเลโดยไม่รู้ตัว เหตุนี้เองทำให้ฤดูการท่องเที่ยวช่วงปลายฤดูร้อนที่ปกติคึกคักต้องหยุดชะงักลง หลายเมืองชายฝั่งสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยว แต่ทุกฝ่ายย้ำว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน แม้พายุเอรินจะไม่ได้มีแนวโน้มจะขึ้นฝั่งโดยตรง แต่ด้วยรัศมีกว้างของลมและฝนก็เพียงพอที่จะสร้างผลกระทบในวงกว้าง ลมแรงระดับเฮอริเคนขยายออกไปได้เกือบ 150 กิโลเมตร จากจุดศูนย์กลางแอร์ลมระดับพายุโซนร้อนนั้นครอบคลุมกว้างถึง 400 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าพื้นที่จำนวนมากริมชายฝั่งจะต้องเผชิญทั้งลมแรง ฝนตกหนักและคลื่นทะเลที่สูงผิดปกติ สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญกังวลคือการกัดเซาะชายฝั่งและการท่วมซ้ำซากในพื้นที่ต่ำ โดยเฉพาะในช่วงน้ำขึ้นสูงหากซัดเข้ามาพร้อมกับคลื่นจากพายุจะทำให้บ้านเรือน ร้านค้าและโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ติดทะเลถูกน้ำท่วมอย่างฉับพลัน บางส่วนของชายหาดอาจสูญหายไปและความเสียหายต่อถนนหรือสะพานจะสร้างอุปสรรคใหญ่ต่อการอพยพและการขนส่งสิ่งของช่วยเหลือ หลายครอบครัวที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเริ่มทยอยอพยพออกจากบ้าน บางคนเลือกพักในศูนย์อพยพที่ทางการจัดเตรียมไว้ ในขณะที่บางคนขับรถออกไปหาที่พักในเมืองใกล้เคียงเพื่อรอให้พายุผ่านไป บรรยากาศเต็มไปด้วยความกังวลผู้คนต่างเตรียมเสบียงน้ำดื่มไฟฉายและแบตเตอรี่สำรองไว้ล่วงหน้าเพราะรู้ดีว่าพายุระดับนี้สามารถสร้างความเสียหายต่อสายไฟฟ้าและระบบสื่อสารทำให้ไฟดับและสัญญาณโทรศัพท์ขัดข้องได้ตลอดเวลา ตามการพยากรณ์ของศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติ พายุเอรินมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นทางเหนือผ่านระหว่างชายฝั่งแคโรไลนาและเกาะเบอร์มิวดา และอาจคงกำลังแรงในอีก 24-36 ชั่วโมงก่อนจะเริ่มอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนไปทางเหนือมากขึ้น อย่างไรก็ตามระหว่างเส้นทางนั้นยังคงสร้างอิทธิพลต่อชายฝั่งตลอดแนวตะวันออก โดยเฉพาะบริเวณ Outer Banks ที่ถือว่าเป็นจุดเปราะบางที่สุด ชาวบ้านที่เคยผ่านพายุเฮอริเคนในอดีตต่างเล่าประสบการณ์ว่า แม้พายุจะไม่ขึ้นฝั่งตรงๆแต่ผลกระทบก็หนักหน่วงไม่แพ้กัน ทั้งเสียงคลื่นที่ดังสนั่นบ้านเรือนที่สั่นสะเทือนตลอดคืน และความกดดันทางจิตใจที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ความกังวลนี้ไม่เพียงเกิดกับผู้ที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงครอบครัวที่อยู่ลึกเข้ามาในแผ่นดินซึ่งอาจได้รับผลจากฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน หน่วยงานฉุกเฉินย้ำเตือนประชาชนให้อพยพหากได้รับคำสั่ง และไม่ควรเสี่ยงออกไปชมคลื่นหรือขับรถฝ่าพื้นที่น้ำท่วม เพราะเป็นสาเหตุหลักขององค์การสูญเสียชีวิตในเหตุการณ์พายุใหญ่ครั้งก่อนๆพร้อมทั้งแนะนำให้ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานอย่างเป็นทางการ เช่นศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติหรือกรมจัดการภัยพิบัติของรัฐเพื่อให้ได้รับข้อมูลที่แม่นยำและทันต่อสถานการณ์ แม้หลายฝ่ายคาดว่าพายุเอรินอาจไม่สร้างความเสียหายรุนแรงเท่าพายุระดับ 4 หรือ 5 ที่เคยพัดเข้ามาในอดีตแต่การเตรียมพร้อมและปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่ถือเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด เพราะสภาพอากาศในทะเลแอตแลนติกสามารถเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเสมอ หากพายุเบี่ยงเส้นทางเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ผลกระทบเลวร้ายกว่าที่คาดการไว้ ดังนั้นในช่วงเวลาที่พายุเฮอริเคนเอรินกำลังเคลื่อนตัวขึ้นเหนือ สิ่งที่ผู้คนควรทำคือเฝ้าระวัง ติดตามข่าวสารและรักษาความปลอดภัยของชีวิตและครอบครัวให้มากที่สุด ไม่ควรเสี่ยงเพื่อความสะดวกหรือความอยากรู้อยากเห็น เพราะทุกนาทีของพายุสามารถเปลี่ยนเป็นภัยร้ายแรงได้เสมอ